เชิญท่านจิรัฏฐ์ตามด้วย นางพิชารัตน์เลาหะพงษ์ชนะนะครับ
ขอบคุณครับท่านประธาน ท่านประธานครับผมจิรัฏฐ์ทองสุวรรณผู้แทนราษฎรฉะเชิงเทราพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับผมมีเรื่องปรึกษาหารือสองเรื่องครับไปยังกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เรื่องแรกครับพี่น้องประชาชนเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลา ในพื้นที่ตำบลเกาะไร่เทพราช ประเวศและบางกูดในอำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราครับได้รับความเดือดร้อน เป็นอย่างมากครับพวกเขาประสบปัญหาภัยแล้งมายาวนาน แล้วก็ต้องการน้ำเพื่อใช้ในการเกษตรอย่างรุนแรงน้ำในคลองประเวศบุรีลมครับด้วยความที่มันแห้งผิดปกติจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยปล่อยน้ำจากประตูน้ำองค์ เจ้าชัยยานุชิตเปล่งครับเข้ามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหรือจะด้วยวิธีการใดก็ได้ครับเพื่อช่วยบรรเทาปัญหาของพวกเขาเรื่องที่สองครับคล้ายคลึงกับเรื่องแรกครับท่านประธานประชาชนในพื้นที่ตำบลหนองตีนนกครับตำบลสิบเอ็ดศอกตำบลดอนทรายและตำบลหนองบัวอำเภอบ้านโพครับจังหวัดฉะเชิงเทราได้รับความเดือดร้อนเช่นเดียวกันครับในเรื่องของน้ำที่ใช้ในการอุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำที่ใช้ในการเกษตรรวมถึงน้ำประปาด้วยครับซึ่งพวกเขาขาดแคลนครับน้ำที่มีอยู่ไม่เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องประชาชนจึงอยากให้ปล่อยน้ำจากเขื่อนคลองสียัดครับผ่านคลองท่าลาดและผ่านมายังฝายท่าลาดขึ้นคลองปูนแล้วก็ ผ่านมายังพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนครับแล้วก็ยังไงฝากให้ดำเนินการโดยเร่งด่วนครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาที่มีมายาวนานแล้วก็ยังไม่มีใครเข้าไปดูแลจัดการครับขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ